ชุดแรกล็อกสอง grapevine ลง ขาขวา baby T-way มา แล้ว V ครับไป ชุดแรกอีกฝั่งครับซ้ายเดิน ล็อกไป grapevine ลงมา baby ซ้ายครับ T-way สวยงามมาก V แล้วชุด2 two step two ออกข้าง two side forward ขึ้นซ้าย ยกเข่าย่ำสี่เซลงมาที่เมาต่อ baby ไป two step ไป two side forward ขึ้นไป ยกเข่าสอง ย่ำเซลงมา baby ชุดสามล็อก L ครับไป chassé ลงก้าวซ้ายเตะขวาหันกลับมาขาขวาเดิน เตะซ้าย step knee ไปล็อก L ซ้าย ไป chassé ก้าวขวาเตะหันกลับมาขาซ้ายเดินหนึ่งสองสาม step สวยงาม เดินขึ้นชุดแรก ล็อกขา block grapevine ดีครับ baby T-way ดีครับ V แล้วชุดสอง two step ออกข้าง two side forward ขึ้นไป double knee ยับ sway ขวา baby ครับ ดีครับ ล็อก L ชุดสาม chassé เตะสองหันกลับขาที่เตะเดินเตะซ้าย step ดีครับเดินชุดแรกขึ้นไป เดินล็อก grapevine ลงไป baby ซ้ายหันกลับมา T-way ดีครับ V ชุดสองครับ two step two ไป two ดีครับ side forward สองหนึ่งสองยกเข่าย่ำสี่เซลง sway baby ล็อก L ล็อก L ไป chassé ก้าวเตะสองยับ ดีครับเตะ ได้แล้วขอเสียง ชุดแรกเดิน พอบอกได้แล้วขอเสียง นิ่งเลยไปเรียกไป baby T-way V V V two step two two side forward ไป ยกเข่า knee heel ยับ sway baby ขวา ดีครับล็อก L ข้างขวาไป chassé ก้าวซ้ายเตะขวาสองหันกลับขาที่เตะเดิน เตะซ้าย ถอยมา step knee ซ้ายไป เดินขึ้นชุดแรก ล็อก back chassé grapevine ลง baby ซ้าย T-way V ไป V two step ชุดสอง side ขึ้นไป ยกเข่า ย สเวซ้าย baby ซ้าย เด็กครับล็อก L ซ้าย chassé ก้าวขวาเตะซ้ายสองหันกลับมาขาซ้ายเดินหนึ่งสองสามเตะ step ดีต่อเดินขึ้นไป chassé ดีครับ baby ดีครับไป V two ไป อ่ะไปซ้าย ยกเข่าดีครับย่ำ sway baby ล็อก L ขวาไปอ้าวกลับตึกมาแล้วเตะสองอ้าวไปไหมหันกลับเตะซ้ายไป ดีครับ step ดีครับเดินชุดแรกล็อกสอง grapevine ลงมา อ่ะบุรีรัมย์หน่อยขอเสียงบุรีรัมย์สุรินทร์สุรินทร์วีไปเด็กครับ two ไป ซ้ายขึ้นไปไป ยกเข่ายับ sway baby ซ้ายไป เด็กครับล็อก L ไปขาซ้าย chassé ก้าวขวาเตะซ้ายหันกลับมาซ้ายเดินไปเอ้าก้าวขวา step เดินขึ้นไหมรอบนี้ใครเหมาดีเรียบไว้ไปลำวงย้อนยุค baby เอ้าไปไหมวีครับไปกำนันเหมา200 two ไปไปไปไหม ซ้ายไป ยกเข่าสองยับ sway ขวา baby เด็กครับล็อก L ขวา chassé เตะสองหันกลับมาขาขวาเดินเตะซ้าย ดีครับ step เดินขึ้นชุดแรก เอาด้านหลัง